สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลต่อต้น
กิโล อ่าถ้าต้นใหญ่นะ
สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลต่อต้นถ้าสมมุติว่าเราคิดเอาโลละร้อย
อืม
ห้าหมื่นบาท กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่ อำเภอวังจันทร์
ตำบลพง
จัง ตำ
ตำบลพงตะเอี่ยม
ตำบลพงตะเอียนตอนนี้บ้านอะไรเขาเรียกบ้านอะไรเธอ
บ้านคลองอ่าง
คลองอ่างตำบลพงเอี่ยม
อืม อ่าพงตะเอี่ยม
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองมาเจอกับเจ้าของสวนสมศรีเป็นเพื่อนกัน
จังหวัด
เพื่อนกันตั้งแต่สมัยไหนเธอลองเล่าให้ฟังหน่อยสมัยไหนได้เพื่อนมากัน
ยินดี สมัยเรียนเกษตร
สมัยเรียนเกษตรที่บ้านอำเภอ
เกษตรที่บ้านอำเภอ
กี่ปีแล้วเธอนี่
โอ้นับไม่ถ้วนนะมา
นับไม่ถ้วนแล้วเรียนกันมาตั้งแต่แล้วนี่ก็มาเจอนี่โอ้โหร่ำรวยเป็นเศรษฐีเป็นพันๆล้านเลย
ไม่ถึง
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
เอ๊ะสมพร
ไม่ถึงพันล้าน
สมพรปาก
ไม่ถึงเราจะต่อให้เหลือนิดเดียว <laughs> ให้ได้ไปให้ได้ไปไม่ใช่ต่อเอาวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการ โยงไผ่ โยงทุเรียนอ่าเริ่มต้นชีวิตเธอก่อน ปัจจุบันนี่มีลูกกี่คน
มีลูกสองคน
มีลูกสองคนสามี
สามีหนึ่งคนดีค่ะ
ไม่ใช่ที่เราจะถามไม่ใช่สามีกี่คนเราจะถามว่าสามีทำชีพอะไร
เอ
ใครก็ถามว่ามีสามีกี่คนเฮ้ยน่าเกลียดตาย
อ ก็ถามว่าลูกกี่คนแล้วสามีล่ะไอ้เงี้ยก็ตอบ
สามีเธอก็ต้องตอบว่าทำอาชีพอะไร
อ๋อรับราชการทหาร
อ๋อทำทหารแล้วก็
แต่และแต่ก็ early มาแล้วเมื่อปีนี้เองตุลานี้อ่า
อ๋อ early มาแล้วแต่ส่วนเธอนี่ก็อ่า
ก็เป็นแม่บ้านทำสวนใช
เป็นเกษตรกรมาตลอด่พูดง่ายเป็นแม่บ้านนะ
ค่ะรับรับต่อทอดมาจาก พ่อ
อ๋อมาจากพ่อ
ค่ะมรดก
รับมรดกพูดง่ายรับมรด่กมาจากพ่อนี่เห็นแล้ว
ใช ก็เลยก็ต้องทำ
เออก็คือมาทำได้จริงๆยังจังประมาณกี่ปี
<laughs> ห้าปี
ห้าปีแล้วอาชีพนี้มีลูกๆมาสานต่อหรือไม่มาเลย
ไม่ยังไม่มากำลังเรียน
ตอนนี้ยังไม่มา ก็เหมือนเธอแหละกว่าจะมาเนาะ
เออว่าจะมา
<laughs> ก็ธรรมดาของผู้คน พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่
สี่สิบห้าไร่
อ่าสี่สิบห้าไร่นี่ เธอนี่มีพี่น้องกี่คนสมศรีนี่มีพี่น้องกี่คน
สองคน
น้องชายทำไหมหรือว่าน้องชายทำอาชีพอื่น
น้องชายอยู่ น้องชายอะเสียชีวิตไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็เหลือน้องสะใภ้
อ๋อน้องสะใภ้อ๋อก็คือ
เออเขาก็พ่อก็จะแบ่ง
แบ่งให้แล้วพูดง่ายแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแล้ว
คนละครึ่ง ใช่
สี่สิบห้าไร่นี่เป็นของเธอเองหรือว่ารวมกันสองคน
ของเราเอง
อุ้ยได้เยอะดิตรงนี้นี่ที่ตรงนี้เดี๋ยวประมาณหน่อยถ้าสมมุติมีการซื้อขายกันไร่หนึ่งโฉนดหรือว่าสปก
โฉนด
เนี่ยนะ
จ้าโฉนด
โอ้ถ้าโฉนดมันก็ไม่ไร่หนึ่งเป็น
หลายตังค์อยู่
อ่ะโดยโดยประมาณโดยประมาณ
เป็นล้านกว่า ฮะ
ล้านกว่าบาท
เห็นรู้สึกที่ดินเขาจะตีประมาณห้าสิบห้าสิบล้านราคาประเมิน
อ่าทั้งแปลงสิ
ใช่
ล้านสองล้านสามโดยประมาณถ้าเราจะขาย
อ่า
แต่ไม่มีใครขายหรอกพูดง่าย
ไม่มีไม่มี <laughs> ใช่ใช่
เออมีแต่จะซื้อพูดง่ายเนาะ มีแต่จะซื้อไม่มีจะขายในการทำทุเรียนเนี่ยมันมีกี่รุ่นที่เธอมีรับมรดกมานี่คือทุเรียนใหญ่เนาะอ่ะดูตรงนี้ก่อนทุเรียนอย่างนี้กี่กี่ปี
ใช่ ประมาณ เออเกือบห้าสิบปี
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าที่นี่มันสี่สิบห้าไร่ที่เธอรับมรดกมันมีหลายรุ่น
หลายรุ่นไม่
หลายรุ่น
มันมันมีแค่รุ่นเดียวที่พ่อทำ
อ่ะ
แล้วพอเราเข้ามาเสร็จเราก็มาเสริม
เธอก็มาปลูกเพิ่มอีก
ใช่อันที่ที่ดินที่มันว่างๆที่ต้นตายไป
คือต้นมันมีตายไปบ้าง
อ่าเราก็ปลูกเสริม
อันนี้สี่สิบกว่าปีเหรอทุเรียนนี้เราอยากรู้
ค่ะตั้งแต่ปีสองเจ็ด
โอ้ เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยพูดตรงๆครั้งแรกของเรานะ
อ่า อ่าเนี่ยเป็นเป็นรุ่นที่สองของทางภาคนี้นะ
เลอ
อ่าอันเนี้ยรุ่นที่สองรุ่นแรกเขาจะไปกระป๋องนมแล้วไปใหญ่แล้ว
อ๋อ อ่ะคำว่ารุ่นแรกรุ่นที่สองคือการออกดอกออกไอ้นี่ของเขาใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันเริ่มออกดอกมันจะมีเรื่องแต่เขาเรียกว่าออกดอกมีกำไรอะไรเรายังพอจำได้คร่าวๆนะ
อ่า อ่า
พอจำได้ไหมบอกหน่อยดิ
อ๋อ ตั้งแต่
อ่ะกระดุมเอาอะไรของเขาเรียกอะไรกันนะ
อ่าเขาเรียกอ่ะไข่
กำไรอะไร
ไข่ปลาตาปูมาก่อน
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ที่เริ่มต้นอะไรไข่ปลา
เหยียดตี ไข่ปลาตาปู
อ่า
เหยียดตีนหนู
อะไรนะ
เหยียดตีนหนู
เหยียดตีนหนู
อ่าอ่า
อ่ะเราเรียนด้วยเราอยากเรียนไข่ปลาตาปู
อ่า อ่าที่เออพวกตีนตุ๊กแกก่อนตีนเหยียดเหยียด
เหยียดตีนหนู อ่ะใหม่
ไข่ปลาตาป
ไข่ปลาตาปู
ู เอ่อตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแก
เหยียดตีนหนู
เหยียดตีนหนู
มะเขือพวงเล็ก
มะเขือพวงเล็ก
มะเขือพวงกลาง
มะเขือพวงกลาง
มะเขือพวงใหญ่
มะเขือพวงใหญ่หกอย่างแล้วนะ
แล้วก็ดอกหอม
ดอกหอม
เอ่อแล้วก็บานแล้วก็นี้ดอกบาน
บาน เอาอย่างนี้ลุงจำก็ลืมแล้วล่ะเดี๋ยวไปฟังเอา
มันมีหลายเอา
อย่างนี้คืออะไร
เขือพวงเล็กแซมมา
อันนี้มะเขือพวงเล็ก
อืม
อันนั้นมะเขือพวงกลาง
อ่า
อ๋อเขาดู
แล้วเดี๋ยวมะเขือพวงใหญ่มันจะ
ยุ่นใหญ่ไหม
โตกว่านี้
อันนี้ที่มันอยู่คู่กันนี่อะไรคะนี่มีอันนี้คือ
อ๋ออันนั้นลูก
ไอ้อย่างนี้
อันนี้คือเรียกว่าอะไรละ
มันเป็นลูกแล้ว
ลูกแล้วลูกเท่าไอ้ไอ้นี่แล้วไข่ ไข่จะไข่ไก่แล้ว
อ๋อเขาเรียกกันอย่างนี้เนาะภาษาทุเรียนเนาะ
อืม ค่ะ มันมีหลายอ่ามันมี
ภาษาทุเรียน ภาษาทุเรียนอ่ะเราเรียนรู้คร่าวๆทีนี้การปลูกทุเรียนเธอปลูกระยะห่างเท่าไหร่ อันนี้เดิมเขาปลูกกันดีกว่าเดิมก่อน
อัน เดิมเนี่ยสิบ
ครับ สิบเมตรคูณสิบเมตร
ค่ะ
สิบคูณสิบก็คือได้ไร่ละสิบหกต้นถูกไหมเนี่ย
อ่า ถูก
ฮะ
ใช่
นะสิบคูณสิบไร่ละสิบหกต้นเดิมนะ
อ่า
แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าแปลงใหม่ๆเธอปลูกระยะเท่าไหร่กัน
ปลูก แปดคูณแปดตรงนู้น
เป็นแปดคูณแปดแปดแปด
ยี่สิบห้าต้น
ยี่สิบห้าต้น
อืม
อ้าวนะ
อ่า
คือเดี๋ยวนี้เป็นรุ่นใหม่คือปรับให้ให้แคบขึ้น
อ่า ให้แคบเดี๋ยวนี้ก็แคบกว่านั้นอีกก็มี
ล่ะ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็คือเพื่อให้มันใช้พื้นที่ได้เยอะ
เขา ใช่
ไม่รอให้มันใหญ่
จำนวน ใช่แล้วก็ใช้อาศัยการตัดแต่งเอา
อ่าอ้าวทีนี้พันธุ์พันธุ์ที่นี่จะเน้นพันธุ์อะไรที่นี่อ่ะอันเนี้ย
อ้าวก็ต้อง หมอนทองสิคะ
อ๋อที่นี่ใช้หมอนทองเนาะ
<laughs> ส่วนใหญ่เป็นหมอนทอง
อ๋อเป็นทุเรียนหมอนทองแล้วเป็นทุเรียนอื่นมีไหมในพันในในสี่สิบห้าไร่ของเธอเนี่ย
เพราะเป็นพืชอ่าพันธุ์ เศรษฐกิจ มีก้านยาวอยู่สองต้นกระดุม
มีอะไรบ้าง มีอะไรนะ
มีก้านยาวพัน
มีก้านยาว
พันก้านยาวสองต้นตรงนั้น
อ่า
แล้วก็มีกระดุมหนึ่งต้นอ่าตอนที่พ่อเขาปลูกไว้
แล้วก็อะไรอีก ฝั่งโน้น อ่ารายได้จากสวนทุเรียนเธอทำบัญชีใช่ไหม
อ่า ทำทำ
ถ้าเอาตรงๆเลยว่าถ้าเราดูแลกันอย่างดีมันจะมีหลายรุ่นนะรุ่นนี้ก่อนรุ่นนี้ก่อน
อืม
อ่าปีหนึ่งเนี่ยเรารับยังไม่หักค่าใช้จ่ายรับ ได้กิโลละโดยเฉลี่ยเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่ต่อไร่
กิโลหนึ่งประมาณหนึ่งร้อย
หรือเธอ อ่า โดยเฉลี่ยออกจากสวนนะ
อ่าไม่แปดสิบถึงหนึ่งร้อย
หมายความว่าเขามา แปดสิบถึงหนึ่งร้อยนี่เธอ
แล้วแต่ไซส์ถ้าเฉลี่ยนะ
อ่าอ่าแปดสิบถึงหนึ่งร้อยต่อกิโลเธอต้องไปส่งหรือเขามารับ
อืม กิโล เขามารับ
มารับเอง
จ้ะ
เอาว่าแปดสิบถึงร้อยเราเป็นคนตัดหรือเขาตัดเอง
เขาตัดเอง
เฮ้ยดีนี่นะแปดสิบถึงร้อยเอาเป็นอย่างนี้โดยประมาณหนึ่งต้นเนี่ยเธอเคยคิดไหมมันได้ประมาณกี่โลโดยต้นหนึ่งต้นเนี่ย
เยอะ มันอยู่ที่ความดก
อ่ะโดยประมาณสิเพราะว่าบางที
สามร้อยถึงห้าร้อยกิโล
สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลต่อต้น
อ่าถ้าต้นใหญ่นะ
สามร้อยถึงห้าร้อยกิโลต่อต้นถ้าสมมุติว่าเราคิดเอาโลละร้อย
อืม
ห้าหมื่นบาท รายได้อ่ะ
ใช่ถ้าเต็มที่นะแต่ว่ามันก็อยู่แต่ละปีว่ามันมันติดดีไหม
อ๋อเออแต่เต็มที่ ห้าหมื่นบาทต่อต้นนะ
ยังยังไม่ได้คิด
ยังเราพูดถึงว่ายังไม่หักยังไม่หักเราพูดที่ดีๆเนี่ยถึงห้าหมื่นแต่มันก็มีคล้ายๆว่ามีมีแวรี่มีการแปรผันไปบ้างเหมือนกันมันไม่ได้ว่าดกทุกต้น
ต้นทุนอืม อ่า อืม ใช่ใช่มันแล้วแต่ละปีก็
ใช่ไหมแต่เราพูดถึงว่า ไม่แน่ไม่นอน
ใช่มันอยู่ส่ภาพดินฟ้าอากาศอะไรด้วย
อา เหรอแล้วปีหนึ่งของเธอนี่เธอจะทำเงินตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนที่ลูกแก่
ลูกแก่
ตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหน
ส่วนมากของเรามันจะล่ากว่าเขานะ
เหรอ
อ่าประมาณปลายเมษาไป
ปลายเมษาถึงเริ่มรับเงิน
ใช่
แล้วหมดเมื่อไหร่
เออเมพฤษภามิถุนา
อ่าเมษาพฤษภามีสองเดือน
บางทีถึง ใช่ประมาณนั้น
ประมาณสองเดือนนี่คือรับเงินละ
อ่า
แต่ว่าตั้งแต่เราหลังจากหมดแล้วเนี่ยเรามีการบำรุงดูแลต้องมีการลงทุนอีกก็แสดงว่าเอาง่ายๆคืออีกสิบเดือน
อืม
รับสองเดือน แต่กิจกรรม
บำบำรุงอ่ะหกแล้วช่วงออกดอกถึงตัดได้อีกหกก็ครบปีพอดี
อ่า อ๋อ
อืม
อ๋อ
ตั้งแต่ว่าเริ่มออกดอกจนกระทั่งตัดได้ในอีกหก
อ่าเมื่อกี้เราพูดถึงต่อต้นย้อนกลับมาต่อไร่ต่อไร่ถ้าสมมติว่าเป็นทุเรียนรุ่นนี้นี่รุ่นนี้อีกทีหนึ่งสี่สิบปี
อ่าสี่สิบถึงห้าสิบปี
เนี่ยนะสี่สิบห้าสิบปีมองภาพให้ออกก่อนสี่สิบห้าสิบปีแบบนี้เนี่ยต่อไร่ไม่ต้องต่อต้นต่อไร่โดยประมาณยังไม่หักค่าใช้จ่าย
จ้า
ได้เท่าไหร่ ถ้ารุ่นนี้แล้วถึงประมาณเกินแสนไหมต่อไร่
ก็น่าจะเกินนะ
สามแสนถึงไหมหรือหรือไม่ถึงหรอกหรือใกล้เคียงไร่หนึ่ง
เกิน เรา เรา
รุ่นนี้รุ่นนี้
เราจำนวนต้น
อ่าเอาเธอนับจำนวนต้นเอา
เออคำนวณเอาดิ <laughs>
อ่า
รุ่นนี้เรามีประมาณสัก
กี่ต้น
เกือบสองร้อย
สองร้อยต้นรับมาห้าสิบล้าน
เออ เออไม่ถึง
สองร้อยต้นก็ประมาณสิบล้าน
สองสามหมื่น
แต่มันไม่ถึงเพราะว่าบางทีมันมีตกมั่งอะไรมั่ง
อืม เออมันมันไม่ได้เป๊ะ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 
อ่ะกระซิบ กระซิบกระซิบหน่อยกระซิบไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากกระซิบว่าปีนึง
โอ้ ถ้าร้อย ร้อยกว่าต้นเราก็จะได้ประมาณ
ปีหนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าไร่เถอะต่อปีเนี่ยปีที่ผ่านมารับทั้งหมดยังไม่หักค่าใช้จ่ายยังไม่หักก่อนนะไม่หักเดี๋ยวเราจะถามต่อ รับทั้งหมดประมาณห้าสิบล้านถึงไหม
ไม่ถึง
เพียง
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณสามล้านเองเพราะต้นเรายังน้อยเพราะว่าต้น
เหรอ อ๋อ
ต้นอื่นมันยังไม่ได้ผลผลิต
สามล้านแต่
เราจะได้ประมาณร้อยประมาณร้อยต้นเองร้อยฝาต้นที่มันได้ผลผลิต
อ่ะสามล้าน
ได้ประมาณสามล้าน
อ่ะอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าค่าใช้จ่ายเธอถึงครึ่งไหมการทำทุเรียน
ถ้าก่อนนู้นไม่ถึง แต่เดี๋ยวเนี้ย
ก่อนโน้น อ่ะ
เดี๋ยวเนี้ยเริ่มมาปีปีเนี้ยปีที่แล้วเนี้ย
อ่ะ
เออปุ๋ยยามันขึ้นราคาเออ
มันแพงมันแพง ค่าใช้จ่าย
แล้วก็มันมีค่าใช้จ่ายเรื่อง
แรงงาน
ค่าแรงงาน
อ่า
เออค่าแรงงานค่าน้ำค่าอะไรที่
สารพัดจีปาถะ
ไฟ จีรพะ
ไม่รู้ละรวมทุกอย่างนี่ถือว่าครึ่งหนึ่งได้ไหม
ครึ่งหนึ่งโอเคได้
เออมันก็ใช้ได้
อ่าได้
ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมกำลังจะบอกว่า นี่ขนาดว่าไม่เต็มที่นะสี่สิบห้าไร่เธอทำเงินขนาดนี้เนี่ยอาชีพอื่นน่าอิจฉานะแต่การทำทุเรียนสมมติสมมติลุงจะมาเริ่มทำบ้างนะมันจะมีรายได้หลังจากปลูกเอาไปแบบได้ตังค์จริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราว
สี่
สี่ปีถึงจะได้
ใช่เดี๋ยวนี้นะก่อนนู้นห้าเดี๋ยวนี้เขาทำเร็วและสามสี่ปีเนี่ย
สี่ปีเนี่ยก็เริ่มมีแล้ว
อ่า
อันนี้เราพูดถึงเขาเรียกว่าเริ่มพูดแบบทุเรียนก่อนเริ่มพูดแบบเขาเรียกอะไรนะคุณเมื่อกี้คุณพูดให้ฟังว่า ลืมเหมือนนกบินเหรอ
โอเวอร์วิว ใช่
โอเวอร์วิวนกบินก่อนให้รู้ก่อนว่านกบินเนี่ยเป็นแบบนี้นะทีนี้เราจะมาเจาะทีหลังฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ